เนี่ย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 เราเราจะสังเกตได้ว่ามันได้ยังเนี่ยเห็นไหมมันมันจะไม่ไม่ค่อยสู้มือแล้วอะอย่างเงี้ย เห็นไหมมัน เราดัดในท่อก่อนก็คือเนี่ยมันมันจะนิ่มเหมือนกับไอ้มะเขือเผาแล้ว พี่กลมเนี่ยลองลองดูไหม
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยสู้มือแล้วนี่ ทนว่าเล็กมันไม่เหลืองนิ่มเหลืองอะไรแบบนี้ มันมันมัน มันก็มีอายุใช้งานแต่มันทนว่าแต่ราคามันก็ เอาเหลือง ต้อง ต้องต้องคอยหมุนคอยพลิกอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดัดเป็น
แต่จริงๆถ้าจะใช้เป็นถ่านอ่ะความร้อนมันจะนิ่งกว่านี้พี่อันนี้แรงไปก็ไม่ได้
คือความร้อนมันจะสม่ำเสมอนะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้มันจะอยู่ที่เปลวเปลวไฟตรงนั้นด้วย
นั่นแหละก็ก็เลยบอกว่าเอ้ยซื้อพี่อ่ะถูกกว่าซื้อพี่ไปขายอ่ะบางทีอ่ะรวยกว่าพี่ที่ทำ
โอ้ยเดี๋ยวไปกิ้งค่ายมดแล้วนี่
ค่ายโรงงานกันนะ เออ ถ้าไม่ใกล้กับวันนี้รวมตัวกัน ต่ำซ้ำหนักช่องเลยวันนี้
โอ้ในปากกั้นมีเตรียมไว้แล้ว
อ๋อนะ
ตอนนี้ไปอาทิตย์ นั่นเอง เอาเรื่องทำไรขึ้นเดียน
เนี่ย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 เราเราจะสังเกตได้ว่ามันได้ยังเนี่ยเห็นไหมมันมันจะไม่ไม่ค่อยสู้มือแล้วอ่ะอย่างเงี้ย เห็นไหมมัน เราดัดในท่อก่อนก็คือเนี่ยมันมันจะนิ่มเหมือนกับไอ้มะเขือเผาแล้ว พี่กลมเนี่ยลองลองดูไหม
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยสู้มือแล้วนิ่มแล้ว แต่พี่พี่ลองดัดดูมันมันจะมีอาการเลยพี่พี่ลองลองดัดในท่ออ่ะเห็นไหม คุ้นคุ้นไหม คุ้นใช่ไหม ได้ได้ได้คือคือคือพอนิ่มแล้วเนี่ย อ่าเราอ่าเห็นไหมมันตรงขึ้นแล้วแต่ว่าเราเราสามารถมาดัดตรงนี้ได้อีกทีนึง แล้วก็ล็อก เนี่ย
อ่า
อ่า
พอได้แล้วปุ๊บก็แช่น้ำเย็น
ใช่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 
โหงานละเอียดเขาเรียกว่างาน
ใช่นั่นแหละ
งานญี่ปุ่นงานละเอียด
ใช่เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะค่อยๆตรงขึ้นจากที่โค้ง
อืม
เนี่ยเห็นไหม อ่ะเห็น เห็นเห็นเห็นไหมพี่
เออเออเออมันจะค่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าแต่แต่บางทีมันมันยังไม่ได้เราก็ยังไม่ต้องล็อกก่อนเราก็รอบแรกก็คือเอาไปใส่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
แล้วก็ค่อยมามาล็อกน้ำเย็นทีเดียวเพราะว่าถ้าล็อกแล้วมันยังไม่ได้อ่ะ
ต้องไปทำไมอีก
ใช่ใช่ใช่เรื่องความร้อน
ต้องไปเผาอีก
ใช่อันอันนี้โม้ลืมเมื่อกี้
เออ
ดำเลย
<laughs> อ่า
เนี่ยสีผิวที่กำลังดีก็คือสีน้ำตาลนะแต่แต่อันนั้นน่ะหน้านั้นน่ะเมื่อกี้น่าจะ ลืมลืมลืมดูไป
แต่ก็หอมหอมดี
ใช่
หอมมาก
แต่มันมีความหนามันไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหมมันตรงขึ้นจากจากเมื่อกี้เห็นไหมตรงขึ้นเยอะแล้ว
ๆอืม ใช่ ใช่
แต่แต่ก็ยังต้องมาใส่อีกอ่ะ
งานซัก
ก็ก็ก็คืออันเนี้ยเราเลือกไม้ที่มันแบบ
งานละเอียดงานละเอียด งานประณีตว่ะ
อ่าต้องดัดเยอะใช่
ไม่ค่อย อ่า
เนี่ยเนี่ยพอพอเข้าไปในท่อเนี่ยมันมันจะเริ่มเห็นว่าตรงไหนคดบ้างไงเราหมุนอย่างเนี้ยเราเราจะรู้แล้วว่าตรงไหนคดใช่ไหมทีนี้เราสามารถดัดอย่างเงี้ยได้
ปลายไม้
อ๋อโทษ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 
ตาย
อ้าวทำไมลืม
เนี่ยเห็นไหมมันมันจะเริ่ม
ตาย
พระส่อง
มาแล้ว
ทิ่มตาหนูตายเลยนะ
เอ่อถ้าถ้าได้ไม้มาตรงก็ดัดน้อยน้อยแต่ไม้คดก็ดัดเยอะ
อืม
คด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 อยู่
ก็ค่อยๆทำไปเพราะว่ามันต้องไล่
โอ้โหกว่าจะได้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่ต้องกลุ่มไอ้พวก พวกพวกพวกตกเบ็ดอ่ะ
อ่า
แล้วก็ไม้สอยมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ขายกันลำหนึ่งสามร้อยห้าร้อยไปเลยอ่ะไม้แต่ว่ามันดัดตรงแบบสวยใช่ใช่
เป๊ะ อ่า
ที่ที่ผมเห็นที่เขาดัดนู่นก็ไผ่รวกเขาจะใส่เข้าไปเยอะๆแต่ไม้มันสั้นนะ
เออ
ที่ที่ที่ดัดในคลิปอ่ะแต่ไม้เล็กมันจะดัดง่ายกว่าแล้วไม้เล็กแล้วหนาดัดง่ายกว่า
อืมอืม
อันนี้ที่สร้างมาเพื่อดัดบันได คือบันไดทีโอทีอ่ะถ้าไม่ดัดอ่ะสู้เพื่อนไม่ได้
เออ
เพราะมันจะมีเจ้าเจ้าที่เขาเขาดัดแล้วก็มันจะสวยใช่แต่ถ้าไม่ดัดเนี่ยเขาจะทำกันขายกันราคาถูกนี่อยู่ประมาณแปดเก้าร้อยนี่พี่
สวยเนาะ
ไม่ดัด
อืม
คือถ้าเราทำทีละตัวโอ้โห ไม่อยู่อะ <laughs> ไม่ไหวกันถ้าทำวันนั้น ต้องต้องต้องวางไอ้นี่แหละวางแบบแนวอุตสาหกรรมอ่ะ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็ ก็จะเนี่ยอย่างเงี้ย
สวยนะ
จริงจริงๆอ่ะถ้าทำบันไดอ่ะถามว่าแค่แค่ตรงประมาณนี้เนี่ย ได้แล้วได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรัดกับลูกกับอะไรมันจะเข้าอีกทีนึงแต่ตอนนี้ก็คือจะโชว์ว่า อ่าให้ตรงที่สุดอ่ะ เนี่ยเนี่ยจากเมื่อกี้ถ้าถ่ายรูปไว้ก็คือจะเห็นว่าไม้มันมันคดเนี่ยมันตรงขึ้นแล้วแล้วตรงนี้ตำแหน่งเนี้ยเดี๋ยวต้องดัดอีกทีนะ ใช่ใช่ เอาเอาเอาพอพอสังเกต
ได้
ใช่แล้วก็นู่นอ่ะมันเราไปไป ไปไปล็อกตรงนู้นแล้วก็ยิงล็อกเอาไว้ตอนที่มันร้อนๆเนี่ยเราดัดให้ตรงแล้วก็ยิงล็อกจับคู่มัดไว้หรือว่าล็อกล็อกกับไม้นู่นอ่ะ
อ๋อมาล็อกมันไว้นี่เหรอ
ใช่ อันนี้ก็จะมาล็อกอะ
เอาแค่ว่าให้มันอยู่ในในของมัน ให้มันอยู่ตัวพอมันเย็นแล้วมันจะอยู่ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ